ถ่ายยังไงอะ
วันนี้ไปไหนนะ วันนี้มาเซ็นทรัล ปิ่นเกล้า ปิ่นชวนมากินอะไรนะ
ตี
บักกุเต
มักกุเต
บักกุเต
เดี๋ยวจะลอง
ทรงฟ้า
มักกุเตร้านทรงฟ้า ซึ่งเป็นอาหารของสิงคโปร์ เรา
มาเปิดที่นี่เพิ่งมาเปิดไม่กี่วันนี้เอง
เราเคยกินที่สิงคโปร์มาแล้วอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้เรามาเซ็นทรัลแต่เช้าเลยเพราะรถเยอะมาก รถ เข้าห้างกันโอ้โห รถติดวันนี้รถติดกันดูห้าง ที่จอดรถสองอาคารติดกัน
ไหนเหรอ ชั้น 4เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ชั้นจีเหรอ
ชั้น G เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ชั้นนี้รถยังไม่เยอะ ฮะ Exclusive ชั้นนี้ชั้น Exclusive ชั้นนี้มี Exclusive ด้วยเหรอ เหรอ คุณแม่ ไหน ร้านนี้เหรอ อ๋อ199เนี่ยนะ เริ่มต้นที่199อ๋อร้านนี้เลย
ตรงไหนปิ่น
ก็ถ่ายตลอดเลย เปิด จะซื้อซื้อ
ซื้อฝากเขาไง
เออ
ซื้ออะไรนะแป้ง
ขอฝากให้เมย์
ร้านนี้เหรอ ร้านนี้เหรอ
ได้ใช่ไหมคะ สแกนเลย200ใช่ไหมคะ
โอ้โลตัส
ก็เดี๋ยวมาซื้อดิซื้อเลยเหรอ
โลตัส เออก็นั่นน่ะสิ ทำไมไม่ซื้อตอนกลับ
ไม่เป็นไรยังไงมันก็เย็นอยู่แล้ว
ไหนฮะลูก บักกุ๊ดเต๋
ส่งฟ้ากูเตะ
อ๋ออยู่โน่นอ๋อ โอ้นี่แสดงว่าที่เขาทำนี่เขาปรับใหม่เนาะ
แต่ว่า มีเพียบแล้ว ร้านเยอะขึ้นเยอะเลย
ร้านอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
พูดหัว
นี่เนี่ยทรงฟ้าทรงฟ้า ทรงฟ้าร้านดังจากสิงคโปร์ บักกุ๊ดเต๋
ก็อ่านว่าส่งฟ้า
ทรงฟ้าเออทรงฟ้า
พิซซ่าด้วย
หนูมากินนี่แล้วอย่าเพิ่งพูดพิซซ่ากันเนี่ย
พิซซ่า
ใช่เนี่ยร้านนี้แหละนะ เนี่ย อ๋อเส้นหมี่ของปิ่นนะเนี่ยลูก
กินเข้าไป
พริกกระเพาะ
ลูกมาแบ่งกันกิน
ไส้ นี่ไส้ใหญ่ของปิ่น อร่อยไหมป้า
ยังไม่ได้กิน
<laughs> เป็นไงบ้าง
ชิมดิ
เดี๋ยวดิ อร่อยอ่ะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปนะ
นั่งเครื่องบินไปสิงคโปร์
เห็นที่สิงคโปร์เขากินกันเนี่ย เออตอนเช้าอ่ะ นี่ บ้างอะปาท่องโก๋อะ อร่อย รสชาติอันเนี้ย ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงนะ
อร่อยมาก
<laughs> อืม
อะไรอยู่ ถือใหม่
อืมอร่อย
ถ่ายตอนกินสิ
อร่อยปะครับ
อร่อยแล้วกินตอนก็อร่อย
ไม่ไปว่าอร่อย
ต้มซี่โครง
เยอะเหมือนกันนะ
นี่ชามเดียวเองนะ
เดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านทานชุดเดียวนะ แล้วไม่บินอ่ะ
ก็แบ่งกันกินได้
ค่อยมากินใหม่
แบ่งกันกินได้
ค่อยมากินใหม่
ต้องเขี่ยดูข้างล่างข้างล่างเป็นอะไร อ๋อเป็นหมี่เส้นหมี่ เส้นหมี่ออกขาหมูนะ
ใช่ เนี่ย ขาหมู
หมดแล้วยัง ความเสียหาย ป้าอิ่มมากเลยป้าบอก วันนี้กินเต็มคาบเลย
จะไปแล้วจะไปแล้วไม่จ่ายเงินแล้ว
ป้ากินเต็มคาบเลยเนี่ยดูดิ
ใครตัวใครตัวมัน เขาใส่บิลแล้วล่ะ
เนี่ยแล้วใบนี้ก็
เออเดี๋ยวก่อนต้องเช็คบิลก่อน
อ๋อบัตรเคซีอะไป
ใช่บัตร KC และไอ้คะแนนแรกมีเถอะ เขาซื้อกลับบ้านเยอะ
ด้วยความที่มันอร่อยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
มองไม่เห็น จอเล็กเกิน
แกเข้ามาใกล้ๆดิ
จอมันเล็กเกินเออเห็นแล้ว คิวเต็ม
มันแลกคะแนนไม่ได้มันเลยแลก
ซื้อของมันหนักเลย ราเมง
ดูดิ วันนี้ป้ามาจ่ายตลาด ป้ามาจ่ายตลาด
พอร้านนี้ ที่แม่จะซื้อไอติมอ่ะ แม่ไอติมเหรอ
กินนะ กินหน่อยอ่ะช่วยกินหน่อยสีสวยนะ
สีสัน
หายไปละ
แล้วก็เป็นสองอันแล้วยกด้วยลูก สีมันนะ
9 บาท
เดี๋ยวแม่กินเองไม่เป็นไร
ป้าก็ไม่มา
จะกลับหรือยังเนี่ย
ไป
ก็คงต้องกลับแล้วแหละ
หิวหนักนี้แม่ต้องกลับแล้วไปเดี๋ยวเกิดล่วง